ที่ดินสวยคลองสี่ คลองหลวง ปทุมธานี ที่ดินติดถนนใหญ่ ทำเลดีเกินราคา ถูกที่สุดในย่านนี้ ที่ดิน 2 ไร่ 1 งาน 72 ตารางวา ทั้งหมด 972 ตารางวา ซอยตะวันออก 16 ที่ดินสวยใกล้ทางด่วนทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ซึ่งเป็นถนนสายสำคัญที่มีเส้นทางเชื่อมต่อกันเป็นวงแหวนล้อมรอบ ตัวเมืองกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ รวมถึงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย ที่ดินห่างจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต 4.6 กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานขนส่งจังหวัดปทุมธานี 4.6 กิโลเมตร เหมาะกับทำโกดัง โรงงาน ที่ดินถมแล้ว ติดถนนซอยสาธารณะ กว้างเข้าออกได้หลายช่องทาง ใกล้ทางเข้าออกทางด่วน หากสนใจนัดชมโครงการหรือสอบถามข้อมูลโทร 0817514440 หรือ 0923797444